แฟนเราเอง ภารกิจตามหากลุ่มคนที่ชอบ เคป๊อป พร้อมเล่นเกมหาชื่อศิลปินจากรูปโดยหนึ่งรูปถามได้แค่หนึ่งคน ถ้าผิดหนึ่งครั้งวิดพื้นสิบที <laughs> โห แล้ว ต้องเดาด้วยใช่เปล่าว่าใครจะรู้ใช่ป่ะ แล้วถ้าหญิงรู้เองได้ไหมอะ จะทันจะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย ดูจาก ถ้าหนูยอมวิดร้อยทีเลยอะ วิดร้อยทีแล้วเฉลยเลยไหม ขอโทษค่ะ ใช่นะไม่รู้อยู่แล้วปะโทษค่ะ รู้จักดาราเกาหลีมั้งไหมคะ ไม่รู้เลยเหรอคะโทษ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 รู้จักไหมอะรายการ Get Out นะคะช่อง
เหรอ Get out get out ออกไปอ่ะ
ใช่ค่ะ รายการออกไปให้ให้หนูออกมาทำภารกิจ
เหรอ
ทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เขาไม่รู้เขามาจากญี่ปุ่น เราก็ต้องสู้ๆ ไม่ว่าเราจะวิดพื้นกี่ครั้งก็ตาม เขียนที่ได้ปะ ไม่เห็นมี target group เลยอ่ะ